สักนิดครับสำหรับฉากนี้
ครับ ได้ครับได้ครับ
นี่คือความรักนะครับที่ชื่นชอบ
จ้า
กับการแสดงนะครับของน้องเบลน้องนุ่นนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวนี้เขาชอบกันแบบนี้เหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ตายห่าแล้วขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
หัวเปียวด้วยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับชอบแบบนี้เหรอครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยหลังไหลหลังไหลั
คร บขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณที่มาร่วมให้อาหารสัตว์กันครับ ของเขาเลย
ผัดบ้านพ่อมึง
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจมึงเลยโดนด่าตลอด โอ้ได้ครับพี่
ไม่ต้องกลัวหนู
โอ้เป็นใครใครก็กลัวมึงทั้งนั้นเนี่ย ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ รูปนี้ขึ้นหน้าเฟซใครขอให้โชคดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาลูกมา มา ได้ครับ1 2 3แม็กนะ1
ค่ะ
2 3
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ และชอบกันจริงๆ
ขอบคุณนะครับ เอาเดี๋ยวด้านโน้นของใครครับเดี๋ยวดูครับ
ของใครครับ ใครครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ ดำดงดำดง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับโน่นโน่น
อะไร
ฝั่งนี้นี่แฟนคลับฝั่งนี้ด้วยขอบคุณครับ
ได้
ขอบคุณครับ
ได้ดิ
อะไรนะฮะ ถ่ายให้เหมือนแฟนกัน ผมเกรงว่าผม
ครับ
จะเข้าบ้านไม่ได้คืนนี้ ครับ อะไรนะฮะ แฟน ตาย